GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก GuSu Land ดินแดนแห่งความรักสวัสดีค่ะสวัสดีวันครบรอบ 6 ปีนะคะสำหรับการ on air ซีรีส์เรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารอยู่ด้วยกันต่อไปจนกว่าจะสิ้นแสงเนี่ยแบบเป็นเรื่องจริงเลยนะคะเข้าสู่ปีที่ 6 แล้วครบรอบปีที่ 6 แล้วขึ้นสู่ปีที่ 7สำหรับการติดตามรักเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อของพวกเราทั้งเว่ยอิงและก็หลานจ้านและขอให้คนทั้งสองนั้นมีความสุขมากๆนะคะที่มอบความสุขให้กับพวกเราแน่นอนที่สุดแหละซีรีส์นะคะประจำด้อมของเรากูซูของเรานะคะสำหรับปรมาจารย์ลัทธิมารเราก็จะดูอยู่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆบางคนนะก็วนดูเบื้องหลังอยู่อัพ IG นะคะอัพ TikTok อัพ Facebook ก็จะเป็นปรมาจารย์ลัทธิมารอยู่ยังคงเป็นเว่ยอิงกับหลานจ้านอยู่คือความรู้สึกมันทั้งรักแล้วก็ผูกพันจริงๆไม่สามารถที่จะหยุดดูได้นะคะดูกันทุกวันค่ะด้วยความผูกพันอย่างตัวบอมเองนะคะบอมก็ดูซีรีส์เกาหลีบ้างซีรีส์ฝรั่งบ้างอะไรบ้างหลายๆอย่างแต่แน่นอนที่สุดนะคะหนึ่งในนั้นที่ขาดไม่ได้ก็คือปรมาจารย์ลัทธิมารดูกี่รอบเนี่ยไม่ต้องนับแล้วพี่น้องเข้าสู่ปีที่ 6 แล้วเราจะรักเว่ยอิงแล้วก็หลานจ้านตลอดไปรวมถึงนักแสดงทุกท่านในเรื่องนี้ทุกตัวละครในเรื่องนี้ที่เรารักแล้วก็ผูกพันมากเหลือเกินแล้วขอให้ทั้งเว่ยอิงและหลานจ้านมีความสุขมากๆ
现在在黄色。我长时间不骑猫，我真的是痒痒。
เรามาถึงหวังอี้ป๋อคนหล่อของสังคมกันดีกว่านะคะทำให้เราใจหายใจคว่ำจริงๆหวังอี้ป๋อกับการทำงานที่เสี่ยงอันตรายตอนนี้มีข่าวดีค่ะมีข่าวลือออกมาก็คือเป็นแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้นั่นเองนะคะว่าหวังอี้ป๋อนั้นน่าจะกลับมาแล้วพี่น้องจะกลับมาในสิ้นเดือนนี้แหละสิ้นเดือนมิถุนายนนี้แหละโอ้ไปนานเหมือนกันสำหรับการถ่ายทำสารคดีนะ Exploring the Unknown with หวังอี้ป๋อในซีซั่นที่ 2 จะกลับมานะคะยังประเทศจีนในช่วงของสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ แล้วก็มีข่าวมาด้วยนะคะตรงนี้ยังไม่ confirm จากทางด้านของหวังอี้ป๋อ Official แต่อย่างใดแต่ว่าก็เป็นจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้นะคะว่าช่วงเดือนกรกฎาคมหวังอี้ป๋อจะไปดูโชว์นะคะของชาแนลที่ปารีสนอกเหนือจากนั้นนะคะในช่วงของเดือนสิงหาคมเดือนเกิดของหวังอี้ป๋อเนี่ยจะถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องใหม่ด้วยนี่โอ้โหตื่นเต้นมากๆและเอาลืออีกช่วงเดือนพฤศจิกายนโซโล่คอนเสิร์ตของหวังอี้ป๋อหลังจากนั้นเอามีลืออีกนะคะ ช่วงเดือนธันวาคมสำหรับคอนเสิร์ตของหวังอี้ป๋อกับสถานีหูหนานหูหนานทีวี เอาละค่ะพี่น้องสำหรับข่าวลือแบบนี้ตัวแวมเองแวมพูดมาตลอดว่าแวมชอบข่าวลือที่มันดีๆแบบนี้ข่าวลือเกี่ยวกับการทำงานนะคะหวังอี้ป๋อจะแสดงซีรีส์เรื่องนั้นเรื่องนี้เซียวจ้านจะทำนั่นทำนี่เป็นข่าวลือดีๆแบบนี้เนี่ยแวมแบบโหอาเมนเลยพระเจ้าขอให้เป็นเรื่องจริงในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะหวังอี้ป๋อเนี่ยจะเดินทางจากกรุงปักกิ่งนะคะวันที่6กรกฎาคมไปที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสไปชมโชงชาแนลนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มารอติดตามไปด้วยกันเป็น Collection for Winter 2025 ในช่วงวันที่ 8 กรกฎาคม แต่ว่าจะเดินทางไปตั้งแต่ช่วงวันที่ 6 แล้วเราก็สร้างความดีใจกับผลงานของหวังอี้ป๋อในหลายๆเรื่องด้วยกันนะคะโดยเฉพาะภาพยนตร์เรื่อง One and Only เป็นภาพยนตร์ที่เพิ่งจะฉายที่จีนเป็นรอบที่ 2 One and Only ทำได้อะพี่น้อง โดยปกติเนี่ยเข้าโรงฉายไปรอบหนึ่งแล้วเขาไม่มาแบบ rerun เข้าไปฉายอีกนี่แบบฉายไปรอบที่ 2 ก็ยังคงทำเงินเหมือนเดิมความนิยมอย่างที่สุดเลยนะคะสำหรับหวังอี้ป๋อ One and Only ก็เป็นพระเอกด้วยบทบาทของเฉินซัวมีข่าวดีนะสำหรับที่ประเทศไทย ในช่วงวันที่ 28 คือวันพรุ่งนี้ SF World นะคะ Cinema จะฉายภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย One and Only เราขอแสดงความดีใจกับหวังอี้ป๋อจากตารางที่พี่น้องเห็นอยู่นี้นะคะหวังอี้ป๋อก็เป็นหนึ่งใน 3 รายชื่อค่ะจากประเทศจีนนะคะนักแสดงจีนที่เป็นนักแสดงดีเด่นค่ะ 17 Performance Selected คือเป็นการตัดสินจากสื่อทั่วโลกนะคะจากนิตยสารที่ทรงอิทธิพลของโลกอย่างมากที่สุดอีกเล่มหนึ่งนั่นคือนิตยสาร Time และขอแสดงความดีใจกับหวังอี้ป๋อด้วย ที่พี่น้องเห็นอยู่นะคะซูเปอร์สตาร์ฝั่งประเทศจีนนะก็จะมีเลซี่จาง มีคุณโทนี่เหลียง แล้วก็มีหวังอี้ป๋อแต่ละบทบาทของหวังอี้ป๋อนะคะมันสุดแสนจะประทับใจในภาพยนตร์ที่เขาแสดง ตั้งแต่มิสเตอร์เย่เลขาเย่เนี่ยมันเป็นบทบาทที่ความเสียดายมากๆ คือหวังอี้ป๋อแสดงดีอะแต่ก็ไม่ได้รางวัลในเรื่องนั้น หลังจากนั้นมาอีกนะคะทั้ง Born to Fly ทั้ง From Police Unit One and Only ในหลายๆเรื่องด้วยกันนะทำได้ดีมากจริงๆนอกจากนั้นภาพยนตร์เรื่อง Hidden Blade ที่หวังอี้ป๋อนั้นรับบทบาทนะคะเป็นเลขาเย่มิสเตอร์เย่ประกบกับนักแสดงรุ่นใหญ่นะคะอย่างเลียงเฉวยโทนี่เหลียงจะกลับมาฉายในโรงภาพยนตร์อีกแล้วทั่วประเทศเป็นงานฉลองนะคะแบบยิ่งใหญ่ของทางประเทศจีนเร็วๆนี้แวมเดาว่าน่าจะเป็นช่วงของวันชาติจีนนะคะวันที่ 1 ตุลาคมวันชาติจีนแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของภาพยนตร์เรื่อง One and Only นะคะชื่อภาษาไทยคือสเต็ปกล้าท้าฝันเนี่ยที่จะเข้าฉายไทยในอีกครั้งหนึ่ง 2025 China Asian Thailand Film Showcase คือในช่วงของสัปดาห์นะคะสื่ออาเซียน จีน ครั้งที่ 7 ในช่วงวันพรุ่งนี้ค่ะที่ SF World Cinema คือโรงภาพยนตร์นะคะ ช่วงเวลา 19:30 น.เนี่ยพี่น้องสามารถเข้าไปชมฟรีได้เลย ใครที่อยู่กรุงเทพนะก็ไปดูเผื่อแวมด้วยนะคะพี่น้องอยู่ไกลก็แบบนี้หวังอี้ป๋อถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะคะที่ประสบความสำเร็จในหลากหลายสาขางานสำหรับคนหนุ่มในวัย 27 เราก็ขอแสดงความดีใจสำหรับหวังอี้ป๋อกับความสำเร็จในหลายๆส่วนด้วยกันนะคะ ทั้งผลงานเพลงและก็ผลงานภาพยนตร์ อย่างที่พี่น้องเห็นอยู่ ทั้งผลงานเพลงนะคะ ผลงานการถ่ายทำสารคดี ผลงานภาพยนตร์ล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าความตั้งอกตั้งใจจริงๆ เป็นนักแสดงที่มีความสามารถหลากหลายมากๆแม้จะเป็นการร้องเพลงนะคะ การเต้น การแข่งรถ เล่นสเก็ตบอร์ด หลายสิ่งหลายอย่างมากๆ หวังอี้ป๋อนับไม่หวาดไม่ไหว เราก็ส่งกำลังใจให้กับหวังอี้ป๋อด้วยนะคะ แล้วก็จะรอคอยหวังอี้ป๋อค่ะข่าวลือว่าจะกลับมาที่จีนในช่วงสิ้นเดือนนี้ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีงานอีกหลายๆงานด้วยกัน เป็นอะไรที่เราตื่นเต้นมากๆเลย ตื่นเต้นก็ได้ล่วงหน้าเลย
I was born to love you.
เซียวจ้านในช่วงเวลานี้ต้องถือว่าฮอตปลอดแตกอย่างที่สุดฮอตฮิตมากๆ กับบทบาทของจ้างไห่ตำนานจ้างไห่และเจ้าตัวเองเนี่ยก็กำลังถ่ายทำซีรีส์เรื่อง Spying อยู่ด้วย มีภาพหลุดออกมาภาพหนึ่ง ไทม์ไลน์แตกกันไปเลย โลกโซเชียลแบบร้อนระอุมากๆสำหรับภาพนี้ของสายลับนะคะ รหัส 1207 เหรินเซาไป คือเป็นลูกของเหรินเซาไปนั่นเองนะคะ จากซีรีส์เรื่อง Spying CEO ของ Daylight Entertainment นะคะ คือคุณ โหงเลี่ยง เป็นคนที่แชร์รูปภาพนี้ เท่านั้นแหละนะคะ ระเบิดกันไปข้างหนึ่ง อัปเดตกันทั่วหน้า ดูแล้วดูอีกนะคะ หล่อมากๆสำหรับบทบาทนี้เหรินเซาไป กับบทบาทนี้นะคะก็มีข้อมูลเพิ่มเติมเล็กน้อยนะคะว่าเขาเป็นชายหนุ่มที่แบบว่ารูปหล่อแล้วก็บ้านรวยมากๆ จากจินหลิง คือเป็นชื่อเรียกนะคะเมืองหนานจิง แต่ทำไมเขาถึงได้กลายมาเป็นสายลับที่ใช้นะคะโค้ดว่า 1207 เนี่ยเราก็ต้องมารอติดตามไปด้วยกัน เป็นผลงานที่น่าดูมากๆนะเซียวจ้านได้แสดงค่อนข้างที่จะหลากหลายบทบาทออกไป จากตำนานจ้างไห่ที่สุดแสนจะฮอตฮิตนะคะตอนนี้ก็มารอดูนะคะ Spying plan ฉายในช่วงของปี 2026 ในช่วงวันที่ 23 เซียวจ้านไปเยี่ยมชมโรงงานนะคะการผลิตของ She Forest ที่เซียวจ้านนะคะก็เป็น spokesperson อยู่ เซียวจ้านก็แบบร่าเริงสดใสมากๆ แล้วก็ชอบมากๆสำหรับน้ำอัดลมนะคะ She Forest เซียวจ้านเข้าไปดูเนี่ยเซียวจ้านบอกว่าอยากจะขอเก้าอี้สักตัวหนึ่งแล้วก็อยากจะนั่งดูทั้งวันเลย เซียวจ้านแบบมีอารมณ์แบบเป็นเด็กเด็กแบบน่ารักน่ารัก คือแบบระบบการผลิตของ She Forest ใช้เทคโนโลยีที่มันแบบทันสมัยมากๆ แล้วก็ได้มาตรฐาน มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เซียวจ้านก็เดินทางไปในลุคที่แบบสะอาดตา สวมเสื้อนะคะเชิ้ตสีขาว แล้วก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะ จากทางด้านของ CEO ของแบรนด์นี้สำหรับการเข้าเยี่ยมชมโรงงานผลิต She Forest มาถึงเรื่องราวนะคะของโรค OCD กันบ้าง คือโรคแบบย้ำคิดย้ำทำมีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ พิธีกรเนี่ยถามเซียวจ้านเกี่ยวกับเรื่องนี้ เนื่องจากว่าพวกเขากำลังดูว่าผลิตภัณฑ์ที่ผลิตเนี่ยที่มันเรียงกันอยู่เนี่ยมันเรียบร้อยมากๆ พิธีกรเลยบอกว่าคุณเห็นหรือเปล่าว่าการชุมนุมแบบนี้เนี่ยอยู่ในแนวเดียวกัน และฉันกำลังคิดว่าคุณมีอาการแบบย้ำคิดย้ำทำมากน้อยแค่ไหนที่ในขณะที่ดูมันอยู่เซียวจ้านก็ตอบบอกว่าสิ่งนี้เนี่ยรักษาโรคย้ำคิดย้ำทำของผมได้อย่างแน่นอนครับ แล้วผมสามารถที่จะนั่งดูที่นี่ได้แบบทั้งวันเลย พิธีกรก็บอกว่าดูได้แค่แบบนี้ แต่ดื่มไม่ได้นะ เซียวจ้านบอกว่าผมมีมันอยู่ที่นี่แล้วครับ แล้วก็โชว์ขวด She Forest ที่อยู่ในมือ และหลายคนก็ดูคลิปนี้ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ตั้งแต่ช่วงวันที่ 23 กับการเดินทางไปเยี่ยมชมการผลิตนะคะ She Forest เซียวจ้านแบบน่ารักสดใสมากๆ ตอนนี้มีวางจำหน่ายใน 40 ประเทศนะคะทั่วทุกภูมิภาคของโลกเลย ข้างขวดก็จะมีเขียนอักษรนะคะตัวใหญ่ๆ ที่แปลว่าอากาศนะชีพลังงานอะไรประมาณนี้ และเซียวจ้านก็เป็น brand spokesperson อยู่ เขาก็เน้นเรื่องของความซื่อสัตย์ยึดมั่นคุณธรรม มีจิตวิญญาณที่มีชีวิตชีวา เป็นอุปนิสัยเป็นเอกลักษณ์ของชาวจีน เราจะมาส่งท้ายที่สถิตินี้นะคะสำหรับซีรีส์เรื่องตำนานจ้างไห่จ้างไห่จวน สรุปความสำเร็จนะคะของละครที่แบบปังที่สุดละค่ะในช่วงปี 2025 นี้ hot search หน้าแรกนะคะ 832 ครั้ง ในจำนวนนี้คือติด top 10 นะคะ 176 ครั้ง hot search หน้าบันเทิงนะคะ 1,211 ครั้ง แล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นมากกว่า 140 ล้านครั้งทำให้เกิดกระแสตำนานจ้างไห่ไปแบบทั่วประเทศเลย เกิดปรากฏการณ์นะคะ คนเขียนบทเถื่อน ก็คือผู้ชมเนี่ยแต่งเรื่องต่อไปตามจินตนาการของตัวเอง แล้วก็พล็อตเรื่องที่แบบน่าเชื่อถือมากๆ จนคนที่ยังไม่ได้ชมเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องจริง คือไปเขียนต่อนั่นเองทุกตัวละครเนี่ยเป็นที่รู้จักแล้วก็อยู่ในความสนใจของผู้ชม และการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมนะคะ ของชาวจีนสู่สายตาชาวโลกไฮไลท์หลัก 3 ประการนะคะ ของเวยป๋อเนี่ยได้สร้างอิทธิพลอย่างมากๆสำหรับละครฮิตเรื่องนี้ และผู้สร้างหลักนะคะ ก็รวมตัวกันทุกคนก็ขึ้นโต๊ะแบบพล็อตเรื่องมุก แล้วก็มีมีมต่างๆในเรื่องเนี่ยซึ่งได้รับความนิยมมากๆ จากคนที่แบบไม่ใช่แฟนคลับที่ยังไม่รู้จักเซียวจ้าน บทวิจารณ์ละครเนี่ยได้รับการตอบรับอย่างดี สื่อดังต่างๆนะคะ ก็นำเสนอความสำเร็จและก็เผยแพร่เรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรม การต่อยอดต่างๆจากแฟนคลับเนี่ยก็สร้างความสนุกสนานกับทุกคน มีปฏิสัมพันธ์จำกัดนะคะ เป็นตัวจุดประกายบรรยากาศของบทสนทนาด้วย ที่เวยป๋อเราก็เห็นอยู่แล้วนะคะว่าเซียวจ้านเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆกับตัวละครจ้างไห่เนี่ยยืนหนึ่งนะคะ ทุกสัปดาห์ที่ on air อยู่เลย ตอนนี้มันไม่ใช่กระแสในเฉพาะที่ประเทศจีนนะคะมันเป็นกระแสไปทั่วโลก ได้รับความนิยมได้รับการพูดถึงในโซนภูมิภาคของเอเชียเนี่ยโอ้โหสุดๆ ดังมากจริงๆ ขอแสดงความดีใจกับเซียวจ้านทีมงานผู้กำกับทุกๆท่านด้วยนะคะ กับการทำงานที่หนัก การทำงานที่ละเอียด การทำงานที่แบบมีความตั้งใจในทุกส่วน เรามาส่งท้ายด้วยคุณซุนหนานกันบ้างนะคะสำหรับคนที่ร้องเพลง It's Me เป็นเพลงนะคะธีมของซีรีส์เรื่องนี้ ซึ่งมีน้ำเสียงตอนแรกแบบเสียงคล้ายเซียวจ้านมากตอนแรกวามก็คิดว่าเซียวจ้านร้อง แต่เป็นเสียงคุณซุนหนาน คุณซุนหนานก็พูดถึงซีรีส์เรื่องนี้ด้วยบอกว่าคนในครอบครัวของผมเนี่ยทุกคนเนี่ยกำลังดูตำนานจ้างไห่อยู่นะครับ และผมเนี่ยก็ได้ดูเหมือนกัน เนื้อเรื่องเนี่ยเต็มไปด้วยแบบความแบบพลิกไปพลิกมาขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ความแบบใจจดใจจ่อแล้วก็มันมีความลับที่แบบไม่ถูกเปิดเผยจนกระทั่งตอนจบ นักแสดงทุกคนเนี่ยแสดงได้ดีมากๆ รวมถึงเซียวจ้านซาเปาเหลียง แล้วก็หวงเฉีย นี่มีการชื่นชมนะคะในส่วนของนักแสดงด้วยสาวคุณสุนานะคะเป็นนักร้องที่แบบชอบเสียงมากกับเสียงสุดมาก เสียงดีมากจริงๆ มันเป็นความละเอียดของทีมผลิตซีรีส์เรื่องนี้ค่ะตั้งแต่ผู้กำกับเจิ้งเสี่ยวหลงผู้กำกับนะคะอีกท่านหนึ่งผู้กำกับเฉาอี้เหวินทั้งดนตรีนะคะทั้งเพลงประกอบ ทั้งในส่วนของ costume เนื้อเรื่องนักแสดง มันลงตัวไปหมดเลยนะคะ ด้วยความกลมกล่อมทั้งเรื่อง แล้วก็ซีรีส์น้อยเรื่องนัก ที่จะมีการจัดการอภิปราย มีการอภิปรายเป็นของตัวเอง แล้วก็ออกสื่อใหญ่ๆ เราขอแสดงความดีใจด้วยนะคะสำหรับความสำเร็จนี้ เราส่งท้ายที่งานโฆษณาของจันเกอร์นะคะ ก็มีอัปเดตค่ะแว่นตาโมซันหล่อที่สุด นอกเหนือจากนั้นค่ะก็ยังมีเบื้องหลังนะจากบูเชรงเป็นแบรนด์หรูและแบรนด์เครื่องประดับ แล้วก็ปิดท้ายกันที่โฆษณานี้เป็นโฆษณาที่บำชอบมากๆ เพราะว่าเซียวจ้านอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ โฆษณาลาฟลอเรนนั่นเอง โฆษณาน้ำหอมแวมคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ซีรีฟิกช่องเรามาแน่นอนที่สุดนะ EP ที่ 10 เร็วๆนี้สำหรับ My Love My Robot หยุดหัวใจนายหุ่นยนต์ ในสัปดาห์นี้แวมงานเยอะมากๆ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่ยังรักกันอยู่ แล้วก็อธิษฐานช่วยแวม แวมก็ขอพระเจ้าทรงปกป้องพี่น้องทุกท่านให้ปลอดภัย แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในข่าวต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ